สวัสดีครับ ผมชัชวาลนินงามครับ เป็นผู้ดำเนินรายการสารคดีคนชีวิตจริงครับ วันนี้ครับผมมายืนที่หน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับ ทางรายการนะครับ ภูมิใจเสนอ อาชีพหนึ่งครับที่ทำ อยู่ในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนี่เองนะครับ ก็คืออาชีพรปภครับ หรือการรักษาความปลอดภัยนั่นเองครับ ลุงคนนี้ครับมีชื่อว่าสงสัยบัวผันครับ เดี๋ยวเราไปตามติดชีวิตเขาครับ กับรายการ คนชีวิตจริงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมรป.สงสัยโลพันธ์ครับตอนจะเข้ามาก็เป็นชาวนาชาวไร่นะครับแล้วเข้ามานี่อะไรจะเป็นงานรักษาความปลอดภัยเนี่ยอะไรเนี่ย ครับขนม
ก็ไปกินตอนเที่ยง
ครับ รถเข้ามาเต็มอยู่จานยังไง แต่ผมก็รับหมดอะ มายังไงก็กินได้หมด
เขาก็มาให้ตลอด
สองแถวประจำทางก็รู้หมดนะครับ ผ่านไปผ่านมา มีเทศกาลอะไรเงี้ยจะมีขนมมาให้มีกล้วยมีอะไรมีให้กล้วย ไม่ใช่เพราะคันนี้นะ หลายๆคันด้วยกัน ครับ ครับเสร็จแล้วตอนเช้าครับ จราจรงาน อำนวยความสะดวก ให้อาจารย์ขาเข้า
เหนื่อยไหมครับลุง
ไม่เหนื่อยหรอกสนุกดีฮะ
เสร็จจากนี้ไปไหนต่อครับ
ก็เข้าจุดที่ทำงานครับที่ประตู ดึงแผงปิดเปิดครับ
อยู่นั่นทั้งวัน
ทั้งวันครับ ทำไปแรกๆก็ต้องขยันหน่อยเพราะทำไปต่อไปก็เคยเองครับอยู่ที่ความเคยแล้วก็ลืมนู่นลืมนี่ก็เดี๋ยวก็ทำเป็นไปเองครับ ถ้าไม่กวาดมันก็สกปรกทำให้เกิดเชื้อโรคครับ เชื้อโรคจะเข้ามหาลัยนะครับ ถ้าฝนตกมาก็ลำบากครับถ้ามันมีเชื้ออย่างเงี้ย
กวาดวันหนึ่งวันหนึ่งนี่ใช้เวลานาน
ไม่นานครับบาง10 นาที20 นาทีหมดแล้วแป๊บเดียว
นิสัยดีครับปฏิบัติหน้าที่เป็นคนแบบมีระเบียบวินัยในการทำงาน
หยอกเล่นอย่างเงี้ยกับหัวหน้าพวกนี้ก็พูดหยอกเล่นก็ได้ก็อยู่นานไง
หัวหน้าจัดให้หยุดก็ไม่อยากจะหยุด ขยันทำงาน
แกเป็นคนกวาดถนน แกทำได้ทุกอย่าง ใครให้ทำอะไรช่วยอะไรแกทำ
แกเป็นคนเคร่งครัดในหน้าที่มากเลยแหละ ใครมาจอดไม่ได้แกจะจูงมันไว้ตรงนู้น
แกตัวคนเดียวไงหาเลี้ยงตัวเองอะไรประมาณนี้เคยคุยกับแกเนาะ
ครับ
ก็สงสารแกอยู่หรอกแกบอกว่า ทำงานแบบ เหมือนเลี้ยงตัวเองเลี้ยงแม่ด้วยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะ
เดี๋ยวไปจราจรข้างหน้านิดหนึ่งครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ตรงหน้าตลาด
ตรงหน้าหมอหน้าตลาดวงเวียน
มาเริ่มตั้งแต่กี่โมงครับ
16 นาฬิกา 4 โมงเย็น
มาปุ๊บก็กวาด
ทำเลยครับ
ทำอะไรบ้าง
ทำความสะอาดบ้างอะไร
อันนี้นี่ทำความสะอาดเสร็จแล้ว
เรียบร้อย
กวาดไปเรียบร้อย
เรียบร้อยครับอันนี้ก็ห้ามจอด
ห้ามจอด
ฮะห้ามจอดแล้วก็ให้คนข้าม
หน้าที่เราคืออะไร
ห้ามรถไม่ให้ชนคนครับ <laughs> ปัดรถไปตามทางครับตรงนี้ไปย้อนสอนไม่ได้อีกตรงนี้ ย้อนขึ้นมาไม่ได้
วันนี้เสร็จยังครับลุง
เรียบร้อย
ภารกิจเสร็จเรียบร้อย มีปัญหาอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ
สบายใจ
สะอาดเรียบร้อยครับ <laughs> ไม่มีอะไร
แล้วนี่ทำอะไรต่อครับ
ซื้อข้าวไปกินนะครับ
ไปกินข้าวเย็น
เห็นมันดีครับ ก็มันไม่ได้หนักหนาสาหัสสากรรอะไรครับ เจองานพอเจองานหนักมันก็หนักหน่อยเจอของเบาเลยเบามากกว่า นี่เจ็บเลยผมอ่ะ เอารายการเลย เอา เรียบร้อยแล้วครับ
ไปไหนต่อครับลุง
เข้าบ้าน
กลับบ้านละวันนี้ภารกิจเสร็จสิ้น
เรียบร้อยแล้ว
อย่าง ก็เหลือแต่กลับบ้านอาบน้ำนอน
ครับ
ถึงแม้ว่าคนส่วนใหญ่ในสังคมไทยนะครับ มองว่าอาชีพรปภไม่มีเกียรติเท่าอาชีพอื่นๆนะครับ แต่ว่าคนที่ทำอาชีพนี้เขาภูมิใจที่ได้ทำและก็ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสังคมให้ดำเนินต่อไปอย่างมีความสุข และวันนี้สารคดีคนชีวิตจริงก็หมดเวลาลงแล้วครับ ผมต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ